ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ มาค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ มี topic ฟินฟินระมุนต่อใจให้ฟังวันนี้ไม่มีจอดำนะคะ เมื่อสักครู่นางฟ้าลอยไลฟ์สดไปแล้วมันไม่เห็นข้อความที่คุณผู้ฟังพิมพ์มาค่ะ มาเห็นตอนปิดแล้ว ไม่สนุกเลยนางฟ้าไลฟ์สดไม่เป็นนะไม่เอาแล้วอ่ะ มาค่ะ มาเข้าสู่ topic ปกติของเรากันดีกว่าเนาะ พลังงานความรู้สึกจากพลังงานพี่ไพ่ทาโร่วันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าค่ำคืนนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิ ค่ำคืนนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ วันหนึ่งอ่ะมี3เวลาไพ่ก็บอกคุณผู้ฟัง3เวลาหลังอาหารเลยนะคะ <laughs> มาค่ะก่อนนอนคืนนี้นะคะไพ่เล่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาไพ่อยากบอกอะไรนะ มามะมามะ อ่านกันไปทีละใบเลยนะคะ มาค่ะพลังงานใบแรก โอ้ พลังงานไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ มีคนทางไกล คนจิตใจดีร่ำรวยนิเวศ ร่ำรวยเงินตา ร่ำรวยความแบบว่าหล่อนุ่มระมุนสุขุม ไพ่อยากบอกว่ามีป๋าสปอร์ตใจดีทางไกลราศีเมษอ่ะ นั่งคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงโซฟา กับแก้วไวน์ถ้วยโปรด แล้วก็ถือไฟฉายด้วยกำลังจะส่องมองคุณอยู่ในโซเชียลหรือเปล่า ไพ่อยากบอกว่ามีคนแอบส่องแอบมองแอบคิดถึงคุณอยู่นะ คุณจะรู้หรือไม่ ถ้าหากว่าคุณรู้ก็มีผู้ชายหมายเลข4ราศีเมษกำลังรู้สึกเซ็งอ่ะกำลังแบบว่าโอ้นั่งกระดิกเท้าแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำไงดีนะ โทรไปหรือว่าไลน์ไปหรือว่าแบบว่าขับรถไปหาเลยดีนะ มีใครบางคนนะคะ ป๋าสปอร์ตใจดีหล่อด้วยรวยด้วยแซบด้วย คนนี้หุ่นแซบเชียวอาจจะเป็นคนที่ผิวสองสี ผมสั้นๆนะคะ มีหนวดนิดๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ใส่แว่นด้วย อาจจะสายตาปกติด้วยนะ หรือว่าใส่คอนแทคเลนส์ก็ไม่รู้ กำลังพินิจพิเคราะห์ว่าไปหาคุณติดต่อหาคุณดีไหม มีคนคิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็นชาวธาตุไฟ หุ่นป๋าแล้วก็นิสัยป๋าด้วยนะคะ ไปต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิโอ้พลังงานของ9ถ้วย จะมีใครบางคนนะคะ เกิดราศีกันติดต่อ take action มาหาคุณ นอกจากเขาจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีแล้วคนคนนี้9เหรียญ Pentacle น่ะ Nine of Pentacle 9เหรียญ คนที่รักอิสระมีความสุขมีเพื่อนฝูงรายล้อมมากมาย จะเดินทางติดต่อมาเจอมาหาคุณนำพาความสุขแล้วก็พาคุณไปกินขนมนะคะ ใครบางคนราศีกันราศีเมษตะหงิดตะหงิดร้อนรน รุมเร้า รุมเร้าในห้วงอารมณ์ รุมเร้าในห้วงความรู้สึกว่าไม่ได้ละ อยู่ไม่ได้แล้วจะต้อง take action หาคุณนางฟ้ามองว่าไม่เกิน 4 วัน ไม่เกิน 4 วัน 9 วันนี้นะคะ จะมีผู้หญิงผู้ชายนะคะ แนวป๋าสปอร์ตใจดี เจ๊สปอร์ตใจดี เศรษฐินีสายเปย์ take action ติดต่อหาคุณ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ นิสัยผู้หญิง หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยมากๆ เป็นบอส เป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า หรือเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่เดินทางมาหาคุณจากต่างชาติต่างประเทศ และค่อนข้างที่มีฐานะการเงินที่ปั๊วปังมากๆ และเป็นคนที่ดูแบบว่ามีออร่ามีบารมีด้วย เขาอาจจะนำพาเรื่องเงินทรัพย์สินหรือของมีค่ามาให้คุณ ทำให้คุณใจฟู หัวเราะได้ยิ้มได้ หัวเราะคิกคักคิกคัก เขาอาจจะพาคุณไปกินโอมากาเสะหรือว่าซื้อของจากต่างประเทศมาฝากคุณก็เป็นไปได้นะคะ ที่แน่ๆ เป็นคนทางไกลสายเปย์และเป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นแหละค่ะ ไปต่อนะคะ พลังงานพี่ไพ่ ไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังอีกนะ เรามาดูซิ อัศวินถือดาบ มีพลังงานของคนใจร้อนหัวร้อน เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใจร้อนหัวร้อนชอบขับมอเตอร์ไซค์เฝ้าคิดถึงคุณอยากจู่โจมพุ่งทะยานหาคุณแล้วตอนนี้นะคะ อาจจะมีการติดต่อ take action มาหาคุณแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นรุ่นน้องอายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าไม่เกิน 3 ปี 4 ปี อาจจะติดต่อ take action มาบอกคุณว่าเธอ เราจะไปเที่ยวเราจะไปแว้นนะเธอจะไปไหมเราเพิ่งถอยเวสป้าถอยมังกี้ถอยฮาร์เลย์มาใหม่เนี่ย จะไปเป็นแบบว่าสาวน้อยนั่งซ้อนเราไหมอะเราขาดแคลนคนซ้อนนะ นี่คือพลังงานของอาจจะมีชาวธาตุลมหนุ่มหัวร้อน สาวหัวร้อนชวนคุณออกไปเดินทางท่องเที่ยวขับรถเล่นไปแว้นหรือว่าไปทำอะไรในที่ที่มีแบบว่าธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่แบบเดินห้างหรือว่าอยู่มุดกันในโรงหนังไม่ใช่ ชวนคุณออกเดินทางไปเสพธรรมชาติ อาจจะไปคาเฟ่ทุ่งนา มีวัวมีควาย หรือว่าชวนคุณไปขับรถเล่นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ รวมๆก็คือจะมีคนชวนคุณไปเที่ยวไปกิน แล้วก็ไปแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้นั่นแหละค่ะ ไปต่อนะคะ ดูซิพลังงานพี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณคะณจุดนี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ โอ้ไพ่อยากบอกว่า Magician ผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีพลังงานของพ่อมดจิตใจดีสายบุญสายเปย์สายสวาทสายหื่นกำลัง manifest ให้คุณไปเจอไปหาสนใจเขา มีพลังงานของ FC ของคุณบางคนอาจจะเกิดธาตุลมราศีกุมนะคะ พ่อมดจิตใจดีสายบุญสายเปย์สายหื่นสาย manifest คนนี้อยากติดต่อและอยากให้คุณหลงรักตกหลุมรักเขา ก็ไม่รู้สินะว่าคุณจะสนใจเขาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้ระวังตัวด้วยนะ มีคนกำลังร่ายเสน่หามนตรา take action ให้คุณรู้ว่าเขา สนใจคุณมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนรู้จักเป็น FC หรือว่าเป็นคนใกล้ชิดรุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงาน แต่เขาอยากบอกว่าเธอเราชอบเธอแหละ เราอะนะใช้กฎแรงดึงดูดกับถึงเธอทุกวันเลย บางทีเราก็แอบมาส่องไพ่นะ ว่าเธอเข้ามาส่องด้วยกันหรือเปล่า ถ้าเธอคอมเมนต์เราจะได้ไปกดไลค์ให้นะคะ <laughs> สังเกตเลยดีนะคะ เวลาที่คุณไปแบบมาคอมเมนต์ช่องไหนแล้วมีคนกดไลค์ให้คุณเขาอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่ take action มาในรูปแบบอวตารแบบนิ้วอะใช้นิ้วกดให้อะโดยที่คุณไม่รู้ตัวเขาอาจจะชอบคุณอยู่ แล้วก็ manifest ให้คุณรู้ว่าไม่ใช่แค่เธอนะที่เป็น FC นางฟ้า เราอะก็เป็น FC เธอด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่โดนไลค์เยอะๆระวังนะอาจจะเป็น FC ที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะวันนี้ วันนี้ไพ่บอกหลายรอบเลยนะ คุณผู้ฟังบอกนางฟ้าวันนี้เราไม่อยากฟังแล้วเราวนฟังมาหลายช่องเราเบื่อเบื่อไม่เห็นมีใครเลยมีแต่ไพ่ไพ่ไพ่ <laughs> พลังงานคุณผู้ฟังก็แบบฉันฟังไพ่จนจะสำลอกออกมาเป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ยังไม่มีใครมาหาฉันเลย ไปต่อค่ะ Page of Cups โอ้อาจจะมีเด็กน้อยตาตันย้อนแอบชอบคุณอยู่นะ อาจจะใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณ ไพ่อยากบอกว่าเธอเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ มีเด็กน้อยขี้ดื้อแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อยากได้ความรักความเสน่หา อยากชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยว อยากบอกคุณว่าพี่ครับพี่ครับ กินเด็กเอ็นเป็นอมตะ แต่ผมอยากกินพี่นะ ผมได้เป็นอมตะคูณสอง มีเด็กอยากกินคุณนะคะ ดูซิคนรอบข้างคุณอะคนไหนที่หน้าเด็ก นิสัยเด็กหรือว่าเป็นเด็กจริง ๆ มาชอบหรือเปล่า มาทำเป็นเกาะลงเกาะรั้วอะไรเงี้ยดูว่าคุณแบบโอ้รดต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ ตากชุดชั้นในไว้รั้วข้างบ้านหรือเปล่าระวังเด็กจะมาสอยไปนะคะ <laughs> พลังงานคือจริง ๆ มันเป็นพลังงานเด็กเด็กพิเรนเด็กทะลึ่งอ่ะเด็กทะลึ่งแอบชอบคุณอยู่นะคะ คือพลังงานพี่ไพ่อะเขามีหลายโมเมนต์หลายบริบทหลายแบบว่าของอารมณ์นะคะ คุณผู้ฟังบางทีก็ตลกโปกฮาบางทีก็เศร้าซึ้ง บางทีก็หลอนมากๆเฮี้ยนมากๆ นี่คือพลังงานของไพ่ในแต่ละวันของช่องนางฟ้านะคะ ไปต่อค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะอ๋อพลังงานของ Seven of Swords อีกงอีกาห้ามไว้ก็ไม่ฟัง พลังงานของใครบางคนนะคะเจ็ดดาบ มีบางสิ่งบางอย่าง มีความลับอยากบอกคุณอยากเจอคุณเลยตอนนี้คุณนี้คุณอยู่ไหนอะอยู่แถวไหนโซนไหนกรุงเทพมหานครนนทบุรีทองหล่อสมุทรปราการปทุมธานีบางบัวทอง บอกเขาสิเขาจะไปหาคุณเลย ไปหาได้ไหมตอนนี้ พลังงานของ Seven of Swords หนุ่มหัวร้อนใจร้อน อยากเจออยากมาหาคุณมากๆ อยากบอกเล่า 90 เรื่องราวทุกข์ใจ เรื่องที่มันอัดอั้นค้างคาใจให้คุณได้ฟัง ดูสิเพื่อนๆเขาไม่บอกนะ เพราะว่าความลับเนี้ยมันต้องบอกแค่คุณแค่เท่านั้นแหละ ความลับที่อยู่ในใจคนคนหนึ่งอยากบอกเล่า 90 ให้คุณรู้ เขาอาจจะเกิดราศีกรกฎ เขาอาจจะบอกคุณว่าเธอ เราอะอกจะแตกตายอยู่แล้วอะเราชอบเธอมาตั้งนานแล้วอะเธอแบบว่ามีแฟนหรือเปล่า โสดหรือเปล่า เป็นแฟนเราได้ไหม แฟนเดย์ แฟนทิปก็ยังดีนะคะ นี่คือพลังงานมีคนอยากเผยไตบอกความลับให้คุณรู้ราศีกรกฎนั่นเองนะคะ เพื่อนฝูงเขาเยอะแยะมากมายเขาไม่สนใจ เขาสนใจแค่คุณดูสิ มุ่งทะยานแบบว่าใส่ฮู้ดเตรียมตัวที่จะจ็อกกิ้งวิ่งไปบ้านคุณแล้วนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกนะ โอ้พลังงานของ10ถ้วย ใครบางคนมองคุณเป็นคนในครอบครัวไพ่อยากบอกว่าตอนนี้มีคนในครอบครัวเป็นห่วงคุณมากๆนะ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง อยากให้คุณติดต่อ take action โทรหาเขาบ้าง เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะมัวแต่แบบหมกมุ่นกับการทำงานหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงชีพอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มีพลังงานของใครบางคน คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณปิดกั้น เหมือนคุณไม่ค่อยโพสต์อะไร เขาเลยห่วงกังวล แล้วก็อยากรับรู้ว่าคุณสุขสบายดีไหมนะคะ หรือหากแม้ว่าเกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นชาวราศีตุลที่คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ต้องการพลอดรักกับคุณดูสิผู้หญิงผู้ชายนั่งพลอดรักกันตรงนี้แล้วมีลูก อาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแต่งงานมาก่อนมีลูกติด2คนกำลังคิดถึงคุณนะคะ ให้รู้ไว้ว่ามีใครบางคนที่มีครอบครัวแล้วกำลังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อยากจะมีโมเมนต์แอบพอดรักกับคุณซะจริงเลย อยากให้คุณไปเลี้ยงลูกให้เขาว่าลูกเขาดื้อนะคะ นี่คือพลังงานของราศีตุลคิดถึงคุณที่สุดเลยตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ เรามาดูซิดูซิ ไพ่อยากบอกว่า Eight of Wands หนึ่งไม้ใหญ่ ไพ่อยากบอกว่าตอนนี้จิตวิญญาณของคุณตัวตนของคุณเนี่ยตื่นรู้แล้วนะ เข้าสู่การเบิกเนตร เปิดจักระ เปิดตาที่3 คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนอน ขี้เซา ทำสมาธิสวดมนต์ ภายใต้การทำสมาธิสวดมนต์ก็แอบนั่งหลับหรือเปล่า พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย ไพ่อยากบอกว่าคุณน่ารักจังเลยอ่ะ ขนาดไพ่ยังรักคุณเลยอ่ะ แล้วจะไม่ให้คนรอบข้างรักคุณได้ยังไง คุณอาจจะเป็นคนขี้เซา ขี้ง่วง ขี้นอน ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบฟังเรื่องราว toxic ใดๆ สิ่งเดียวที่จะฟัง toxic ก็คือพลังงานจากไพ่ทาโร่ คุณว่างั้นน่ะ <laughs> แล้วคุณก็วนฟังไปหลายที่หลายทาง โอ้ บางทีคุณก็แอบไปฟังช่องต่างประเทศด้วย ฟังไม่รู้เรื่อง คุณก็กลับมาฟังนางฟ้า งงๆไปอีกนะคะ นี่คือพลังงานไพ่อยากบอกว่า ตอนนี้เธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอมีความสุข เธอขี้เซา เธอไม่เอาเรื่อง toxic เข้ามากวนใจเธอทำให้สมองมันโล่งๆสบายๆ ตอนนี้เธอผ่อนคลายมากๆเลยไพ่อยากบอกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ หาพลังบวกให้ตัวเองผ่อนคลายปล่อยวาง แล้วก็ปลดเปลื้องพันธนาการเรื่องรกๆในสมอง ตอนนี้นางฟ้ามองว่าในหัวของคุณนะอ๋อวันนี้นะ ปิดไฟนอนอาบน้ำสบายๆไม่เครียดจะได้แบบไปเข้าฝันไปเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบเป็นสุภาพบุรุษวีรบุรุษเป็นคนที่เราเป็นสเปค ฝันถึงกงยงกงยูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือพลังงานของคุณปล่อยวางสบายๆชิลๆนะคะหนึ่งไม้ใหญ่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเองเสมอในทุกๆวันที่คุณตื่นลืมตามานะคะ พลังงานคุณดีมากๆเลยค่ะ ไปต่อนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ นางฟ้าไลฟ์สดไม่เป็นนางฟ้าเสียใจอ่ะดูสิแบบเสียเวลาไปตั้ง30นาทีเอาเวลาดูซีรีส์ได้1ตอนนะ <laughs> ไปต่อค่ะไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าเดี๋ยววิวตอนนี้เธอมี passion เกี่ยวกับอะไรเธออยากหุ่นดีเหรอเธออยากแบบว่าแบบ เป็นผู้หญิงผู้ชายหุ่นดีแน่นแบบมีกล้ามมีซิกแพคเหรอเธอเลยแบบว่า รักสุขภาพไพ่อยากบอกว่าช่วงนี้คุณดูรักสุขภาพจังเลยนะกินดีอยู่ดีทานอาหารดีๆไม่แบบออกไป drink ไป dance กับเพื่อน พลังงานของคุณตอนนี้สดใสนะคะมีความสุขรักอิสระแบบโลดแล่นอยู่บนแบบว่าสิ่งที่คุณทำไพ่อยากบอกว่าคุณเก่งจังเลยค่ะคุณสามารถที่จะมีวิธีเยียวยาแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบว่าอยู่ได้โดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครแล้วคุณอาจจะมาถึงจุดที่เป็น the best super introvert หมายความว่าฉันอยู่คนเดียวฉันก็ทำพลังงานดีๆบวกให้ฉันได้ฉันคุยกับตัวเองได้ฉันกอดตัวเองได้ฉันหัวเราะคิกคักกับตัวเองได้คุณมีความสุขยิ้มให้สิ่งมีชีวิตรอบข้างต้นไม้ใบหญ้าแมวหมานู่นนี่นั่นหรือผู้คนที่เดินสวนไปสวนมาคุณมีความสุขอะพลังงานไพ่อยากบอกว่าคุณตื่นรู้จริงๆด้วยล่ะความสุขที่แท้จริงก็คือการอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็น super introvert ที่ไม่ทำร้ายใครและไม่ทำให้ใครเสียใจนะคะ ไปต่อนะคะดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกเรามาดูซิพลังงานพี่ไพ่วันนี้สบายสบายก่อนนอนนะคะ โอ้ไพ่อยากบอกว่าเธอถึงเธอจะเป็น super introvert ไม่ค่อยชอบยุ่งสุงสิงกับใครนะเธอรู้หรือเปล่ามีคนส่องคนมองคนรอสวบรอหยุมเธออยู่นะมีใครบางคนนะคะแอบมองแอบส่องอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ออกมา2ราศีนะคะมีกรกฎกับราศีมีนกรกฎมีนนะคะจะเกิดวันจันทร์วันศุกร์วันพุธวันพฤหัสได้ กำลังแอบเฝ้ามอง เฝ้าส่อง เฝ้ารอที่จะแบบว่าเข้าหาคุณ เขานะคะอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะต้องการแบบไหนชอบอะไร แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเพลินน่ะ เวลาที่คุณโพสต์อะไรแล้วมันได้ส่องคุณ มันฟังคุณแล้วมันเพลินน่ะ มีใครบางคนนะคะ อยากจะบอกคุณว่าคุณเนี่ยคือความเพลิดเพลินจรรโลงหัวใจของเขา แล้วก็หยุดส่องคุณไม่ได้เลย พอส่องแล้วก็คิดถึง คิดถึงแล้วก็ส่องใหม่ โอ้ ส่องจนปวดตาแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนคอนแทคไปหลายอันแล้ว เพราะว่ามัวแต่มาหมกมุ่นเรื่องเดียวเรื่องของคุณนะคะไพ่อยากบอกว่าคุณเนี่ยน่ารักเซ็กซี่เช็คเรตติ้งในโซเชียลน้อยๆหน่อย เขาเหล่านั้นจะได้พักสายตาบ้างนะคะ พี่ไพ่หวังดีกับคุณผู้ฟังนะคะ ถ้าหากว่าปวดตาก็หยอดตาบ้างนะคะ มีใครบางคนนางฟ้ารู้สึกว่ากำลังแสบตาปวดตาอยู่ในการมองส่องสมเบิงช่องนางฟ้านะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ โอ้ The Tower พลังงานของ The Tower คืออะไร พลังงานของใครบางคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะ จบไม่จริงอ่ะ คิดถึงคุณจังเลยอ่ะ พลังงานของคนเกิดวันอังคาร ผู้หญิงผู้ชายเกิดวันอังคารนะคะ อยากติดต่อ take action มาหาคุณ อยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าดูสิไพ่ The Tower อันเนี้ยจบแล้วโค่นลงมา แต่ว่ายังมีกระต่ายน้อย กระรอกน้อยรออยู่ คนคนนี้อาจจะเกิดวันอังคารปีกระต่ายได้ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะใครบางคนเฝ้ารออยากง้อ อยากขอโอกาส อยากเจอหน้า อยากมาหา แล้วก็อยากให้คุณแบบว่ารู้ว่าเขาเนี่ยมีความต้องการทางแพทย์สูง เขามีความต้องการทางแพทย์ให้คุณฮิลลิ่งเยียวยาหัวใจเขานะคะ คุณกับเขาเพิ่งอาจจะจบกันมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้หรือเปล่านะ ทะเลาะกันเม้งกันงอนกัน แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้เราต้องง้อต้องง้อ คุณกับเขาอาจจะงอนกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา คนคนนี้อาจจะเกิดปีกระต่ายได้นะคะ ไปต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอะ โอ้ จบเลย The Empress ไพ่อยากบอกว่าเธอเลอค่า เธอดูดี เธอดูสวย ดูเป๊ะ ดูแพง เธอดูชิงฉาบทัวร์ เธอไม่ใช่แบบว่า เธอเป็นทัวร์แบบพรีเมียม เธอไม่ใช่แบบทัวร์แบบว่าชะโงกนะ ไพ่อยากบอกว่าคุณรู้ไหม มีใครบางคนแอบเล็ง แอบมอง แอบส่องคุณอยู่นะ 371 ผู้ชายผู้หญิงหมายเลข 371 หรือคุณอาจจะเกิดราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำไพ่อยากบอกว่าความงดงามน่ารักในตัวคุณเนี่ย ใบแรกมันออกมาเป็น Emperor ใช่ไหม ใบจบก็คือใบ The Best เลยอ่ะ เป็น Soulmate อ่ะ Emperor the Empress ไพ่อยากบอกว่าตอนนี้มีใครบางคนคิดว่าคุณคือ soulmate twin flame คู่แท้คู่รัก คู่ที่เขาต้องการคิดถึงคุณอยู่ที่ฟากฟ้าแสนไกลนะคะ และเขามองคุณน่ะคือความนุ่มนวลความอ่อนช้อยงดงาม ก็อย่างที่บอกอะส่องจนจะตาเป็นกุ้งยิง ส่องแล้วส่องเล่าส่องจนต้องเปลี่ยนคอนแทคเปลี่ยนแว่นตา ส่องจนต้องไปซื้อยาหยอดตามาเพราะแสบตา แสงความน่ารักความแบบว่าเฉิดฉายของคุณมันร่อแหลมมากๆเลยไพ่อยากบอกว่ามีคนนะคะ ทางไกลเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีสายเปย์หึงหวงห่วงคิดถึง และมองว่าคุณคือที่สุด The Best คู่รักคู่แท้ คู่เสน่หา คู่ตุนางันที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณได้หรอกค่ะ ดูดิสวยขนาดนี้ขนาดแบบ ตัวเบ้งมีพุงนะ ยังแบบว่าอรชรอ้อนแอน คุณเนี่ยเป็นคนที่สวยถูกสเปคโดนใจตรงใจเขาไปหมดเลยนะคะไพ่อยากบอกว่าไม่ว่าจะไกลแสนไกลแค่ไหนก็มีคนรักห่วงใยหึงหวง แล้วก็แคร์คุณมากๆเสมออยู่ที่อีกฟากฟ้าหนึ่งของจักรวาลนะคะ เขาคนนั้นเป็นป๋าสปอร์ตใจดี ราศีเมษและตัวตนของคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 3 71 หรือราศีพิจิกหมายเลข 11 นะคะ ที่เขานั้นแคร์และเฝ้ารอเฝ้ามาเจอ คุณคือคนที่ดึงดูดเงินในกระเป๋าเขาเก่งมาก เพราะว่าเห็นอะไรก็อยากจะโอนให้โอนไว support offer คุณนะคะ โอเค happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์จบกันที่พลังงานไพ่ปิด The Empress แล้วก็ไพ่ใบแรก The Emperor นะคะ จบ Happy Ending นะคะ